วิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ เล่มหนึ่ง แบบฝึกหัดสสวท หน้า หกสิบแปด แบบรูปของการคูณและการหาร แบบรูปของการคูณและการหาร แบบรูปคือความสัมพันธ์แบบเพิ่มขึ้นหรือลดลงทีละเท่าๆกัน อาจจะอยู่ในรูปของการบวก การลบ การคูณ และการหาร แต่วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องแบบรูปของการคูณและการหารนะคะ ตัวอย่างที่หนึ่ง นักเรียนสังเกตตัวเลข สอง หก สิบแปด ช่องสี่เหลี่ยม หนึ่งร้อยหกสิบสอง และ สี่ร้อยแปดสิบหก นักเรียนต้องเติมตัวเลขที่หายไป ถ้าสังเกตดีๆ ตัวเลขก็คือจะมีการเพิ่มขึ้นนะคะ มีการเพิ่มขึ้นจาก สอง ไป หก หก ไป สิบแปด อย่างนี้ไปได้เรื่อย เพิ่มขึ้นอย่างไร จาก สอง ไปเลข หก เพิ่มขึ้นโดยการคูณ สาม สอง คูณ สาม เป็น หก คูณ สาม หก คูณ สาม เป็น สิบแปด แสดงว่าทุกจำนวนมีการเพิ่มขึ้นทีละเท่ากันคือการคูณด้วย สาม เพราะฉะนั้น ช่องว่างที่หายไปก็คือ สิบแปด คูณ สาม มีค่าเท่ากับ ห้าสิบสี่ ตัวอย่างที่สอง เจ็ดร้อยหกสิบแปด หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง สี่สิบแปด และช่องสี่เหลี่ยม ตัวเลขที่หายไปคือจำนวนใด นักเรียนสังเกตว่าตัวเลข แต่ละจำนวนสี่จำนวนนี้ มีรูปแบบก็คือลดลง ลดลงอย่างไร ให้นักเรียนนำตัวเลขที่อยู่ติดกัน ถ้ามันลดลง อาจจะเป็นการหารหรือการลบ แต่ในที่นี้ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ลดลงไปเหลือ สี่สิบแปด เมื่อนำมาหารด้วย สี่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง หารด้วย สี่ มีค่าเท่ากับ สี่สิบแปด แสดงว่าจำนวน ในรูปแบบนี้คือลดลงไปด้วยการหารสี่ทุกๆจำนวน คำตอบที่เราต้องการก็คือ สี่สิบแปด หารด้วยสี่ มีค่าเท่ากับ สิบสอง เรามาดูที่แบบฝึกหัดนะคะ แบบฝึกหัด สามจุดหนึ่งหก เติมตัวเลขแสดงจำนวนในแบบรูป ข้อที่หนึ่ง มีทั้งหมด ห้า จำนวนด้วยกัน ห้า ห้าสิบห้า หกร้อยห้า ช่องว่าง เจ็ดหมื่นสามพันสองร้อยห้า เห็นไหมคะ แต่ละจำนวนมีลักษณะเป็นอย่างไร มีลักษณะคือเพิ่มขึ้น เห็นไหมคะ แต่ละจำนวนมีการเพิ่มขึ้น ห้า คูณ อะไรหรือจำนวนใดเท่ากับ ห้าสิบห้า เราต้องหาว่ามันเพิ่มขึ้นอย่างไร ช่องสี่เหลี่ยมหรือจำนวนนั้นก็จะเท่ากับ ห้าสิบห้า หารด้วย ห้า มีค่าเท่ากับ สิบเอ็ด แสดงว่าแต่ละจำนวนเพิ่มขึ้นทีละ ด้วยการคูณ สิบเอ็ด ไปเรื่อยๆ ทีนี้คำตอบที่เราต้องการจะได้อย่างไร เราก็นำ หกร้อยห้า ไปคูณด้วย สิบเอ็ด ค่ะ หกร้อยห้า ตั้งคูณด้วย สิบเอ็ด หนึ่งคูณห้าได้ ห้า หนึ่งคูณศูนย์ได้ ศูนย์ หนึ่งคูณหกได้ หก หนึ่งในหลักสิบนะคะ เติมศูนย์ลงไปหนึ่งตัวก่อน หนึ่งคูณห้าได้ ห้า หนึ่งคูณศูนย์ได้ ศูนย์ หนึ่งคูณหกได้ หก นำสองบรรทัดนี้มาบวกกัน ก็จะได้เป็น ห้าบวกศูนย์ได้ ห้า ศูนย์บวกห้าได้ ห้า หกบวกศูนย์ได้ หก ดึงหกลงมาเป็น หกพันหกร้อยห้าสิบห้า เพราะนั้นจำนวนที่หายไปในช่องว่างตรงนี้ก็คือ หกพันหกร้อยห้าสิบห้า นั่นเอง ข้อที่สอง นักเรียนดูจำนวนนะคะ แปดร้อยสิบ ช่องว่าง เก้าสิบ สามสิบ และ สิบ แบบรูปของมันก็คือการลดลง ใช่ไหมคะ มันลดลงไปเรื่อยๆ ลดลงอย่างไร นักเรียนนำตัวเลขที่มีที่เขาให้มาที่มันมีค่า มีตัวเลขแล้ว อย่างเช่น สามสิบ กับ สิบ มันลดลงอย่างไร สามสิบ หารด้วยจำนวนใดเท่ากับ สิบ รูปสี่เหลี่ยมหรือจำนวนนั้นก็จะเท่ากับ สามสิบ หารด้วย สิบ สามสิบ หารด้วย สิบ มีค่า สาม ก็คือ สิบ คูณ สาม ได้ สามสิบ นั่นเอง แสดงว่า แบบรูปของข้อนี้มันลดลงด้วยการหาร สาม ไปเรื่อยๆ เห็นไหมคะ ลดลงด้วยการหาร สาม ไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นช่องว่างหรือคำตอบที่เราต้องการ เราก็นำ แปดร้อยสิบ หารด้วย สาม สาม คูณอะไรได้ แปด สาม สอง เป็น หก ลบกันเหลือ สอง ดึง หนึ่ง ลงมา สาม คูณอะไรได้ ยี่สิบเอ็ด สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด ลบกันเหลือ ศูนย์ ใช่ไหมคะ ดึงศูนย์ลงมา สาม คูณอะไรได้ ศูนย์ ลบ สาม คูณ ศูนย์ ได้ ศูนย์ เพราะฉะนั้น ตัวเลขที่หายไปของข้อนี้ ก็คือ สองร้อยเจ็ดสิบ ข้อที่สาม เติมตัวเลขแสดงจำนวนในแบบรูป แบบรูปนี้เป็นอย่างไรนักเรียนดูนะคะ จำนวนแรกเป็นช่องว่าง จากนั้นเป็น ห้าร้อยเจ็ด หกพันห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด แปดหมื่นห้าพันหกร้อยแปดสิบสาม หนึ่งล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อยเจ็ดสิบเก้า ลักษณะของมันเป็นยังไงคะ มันก็คือการเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นอย่างไร นักเรียนหาจำนวนตัวเลขที่ใกล้กันมา จาก ห้าร้อยเจ็ด ไปหา หกพันห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด เนี่ยมันเพิ่มขึ้นอย่างไร ถ้ามันเพิ่มขึ้นมันก็คือการคูณ ห้าร้อยเจ็ด คูณด้วยจำนวนใดเท่ากับ หกพันห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ก็จะเท่ากับ หกพันห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด หารด้วย ห้าร้อยเจ็ด นักเรียนก็ตั้งหารเลยค่ะ จะใช้วิธีการหารสั้นหรือหารยาวก็ได้ ห้าร้อยเจ็ด หนึ่ง คูณหนึ่ง ได้ ห้าร้อยเจ็ด นะคะ เก้า ลบเจ็ด เหลือ สอง ห้า ลบศูนย์ ได้ ห้า หก ลบห้า ได้ หนึ่ง ดึงหนึ่งลงมา ห้าร้อยเจ็ด คูณอะไรได้ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ห้าร้อยเจ็ด คูณสาม ได้ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ลบกันเหลือ ศูนย์ แสดงว่า แบบรูปของข้อนี้ก็คือการเพิ่มขึ้น ทีละ คือการคูณด้วย สิบสาม เพิ่มขึ้นในการคูณ สิบสาม ทุกจำนวน เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นจำนวนใดที่คูณ สิบสาม แล้วได้ ห้าร้อยเจ็ด เราก็นำ ห้าร้อยเจ็ด มาหารด้วย สิบสาม เพื่อเป็นคำตอบนะคะ ห้าร้อยเจ็ด ตั้งหารด้วย สิบสาม เพื่อให้ได้คำตอบส่วนนี้ สิบสาม คูณอะไรได้ ห้าสิบ สิบสาม สาม เป็น สามสิบเก้า ลบกันเหลือ สิบเอ็ด นำ สิบเอ็ด มาไว้หน้าเลขเจ็ดนะคะ สิบสาม คูณด้วยจำนวนใดได้ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด สิบสาม เก้า ได้ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด เพราะฉะนั้นคำตอบของข้อนี้ก็คือ สามสิบเก้า ข้อที่สี่ แบบรูปนะคะเป็นจำนวนแรก หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบสอง จำนวนที่สอง สองพันห้าร้อยเก้าสิบสอง จำนวนที่สาม สี่ร้อยสามสิบสอง จำนวนที่สี่เป็นช่องว่าง แล้วก็จำนวนสุดท้ายคือ สิบสอง สังเกตให้ดีก็คือแบบรูปของมันเป็นแบบไหนคะ เป็นแบบลดลง เราก็นำตัวเลขที่อยู่ติดกันมาหาความสัมพันธ์ สองพันห้าร้อยเก้าสิบสอง หารด้วยจำนวนใดเท่ากับ สี่ร้อยสามสิบสอง จำนวนที่เราต้องการก็จะเท่ากับ สองพันห้าร้อยเก้าสิบสอง หารด้วย สี่ร้อยสามสิบสอง หารออกมาแล้วนะคะ เป็นการหารด้วย หก หก มาจากไหนนักเรียนดู สองพันห้าร้อยเก้าสิบสอง หารด้วย สี่ร้อยสามสิบสอง สี่ร้อยสามสิบสอง คูณ หก ได้ สองพันห้าร้อยเก้าสิบสอง พอดีเลยนะคะ ลบกันเหลือ ศูนย์ มันลดลงโดยการหาร หก ไปเรื่อยๆ ทีนี้จำนวนที่เราต้องการเนี่ยคือจำนวนใด เราก็นำ สี่ร้อยสามสิบสอง ไปหารด้วย หก ได้ เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสอง มาจากไหน นำ สี่ร้อยสามสิบสอง มาหารด้วย หก นะคะ หก คูณอะไรได้ สี่สิบสาม หก เจ็ด สี่สิบสอง สี่สิบสอง ลบออกจาก สี่สิบสาม เหลือ หนึ่ง นำหนึ่งมาไว้หน้าเลขสองอย่างนี้นะคะ หก คูณอะไรได้ สิบสอง หก คูณ สอง ได้ สิบสอง เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้คือ เจ็ดสิบสอง ข้อที่ห้า แบบรูปนะคะจำนวนที่หนึ่ง สี่พันแปดร้อยสอง จำนวนที่สอง หกร้อยแปดสิบหก จำนวนที่สามเป็นช่องว่างจำนวนที่สี่คือสิบ สี่แล้วก็จำนวนที่ห้าคือสอง แบบรูปในข้อนี้ก็มีความสัมพันธ์กันแบบ ลดลง ใช่ไหมคะลดลงอย่างไร นักเรียนก็ดูจากสิบสี่ไปหาสองนะสิบสี่หารด้วยจำนวนใดเท่ากับสอง ก็คือจำนวนนั้นก็คือเอาสิบสี่ไปหารสองนั่นเอง จำนวนนั้นก็คือเจ็ด แสดงว่า มันหารด้วยเจ็ดไปเรื่อยๆแต่ละจำนวนเป็นแบบรูปที่หารด้วยเจ็ดนะคะ เราก็ นำ ตัวเลขมาหาคำตอบเอาหกร้อยแปดสิบหกนี่แหละค่ะหารด้วยเจ็ด เจ็ดคูณจำนวนใดได้หกสิบแปด เจ็ดเก้า ได้หกสิบสาม ลบออกจากหกสิบแปดเหลือห้าใส่ห้าหน้าเลขหกนะคะ เจ็ดคูณอะไรได้ห้าสิบหก เจ็ดแปด ห้าสิบหก เพราะฉะนั้นจำนวนตัวเลขที่หายไปในช่องว่างก็คือเก้าสิบแปดนั่นเอง ข้อที่หก รูปแบบตัวเลขนะคะจำนวนที่หนึ่งเป็นหก จำนวนที่สองคือสิบสอง จำนวนที่สามเป็นช่องว่างจำนวนที่สี่คือสี่สิบแปด และจำนวนที่ห้าคือเก้าสิบหก ความสัมพันธ์ของตัวเลขก็คือมันเป็นแบบไหนคะมันเป็นแบบ เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นอย่างไร จากหก ไปหาสิบสองนะหกคูณจำนวนใดได้เท่ากับสิบสอง ก็คือเอาสิบสองหารด้วยหกนั่นเอง มีค่าเท่ากับสองแสดงว่า แบบรูปก็คือการ คูณด้วยสอง ไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้น คำตอบข้อนี้ก็คือยี่สิบสี่เพราะว่าสิบสองคูณสองก็คือยี่สิบสี่ ต่อไป ข้อที่เจ็ด ข้อที่เจ็ดค่ะ เก้าพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า คือจำนวนที่หนึ่ง จำนวนที่สองคือช่องว่าง จำนวนที่สามคือสามร้อยเจ็ดสิบห้า จำนวนที่สี่คือเจ็ดสิบห้า และจำนวนที่ห้าคือสิบห้า นักเรียนสังเกตจำนวนแบบรูปของข้อนี้เป็นยังไงคะมันลดลงเห็นไหมคะมันลดลงไปเรื่อยๆ เรานำตัวเลขมาหาความสัมพันธ์นะคะเอาเจ็ดสิบห้ากับสิบห้าก็ได้เจ็ดสิบห้าหารจำนวนใดได้เท่ากับสิบห้า ก็คือนำเจ็ดสิบห้าหารด้วยสิบห้า หารกันแล้วได้ห้า นักเรียนไปสามารถทดในกระดาษทดก่อนก็ได้ ได้ห้านะคะ เพราะฉะนั้น แบบรูปของข้อนี้ก็คือหารห้า เราสามารถหาคำตอบได้โดยการนำ เก้าพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า มาหารด้วยห้า ห้า คูณอะไรได้เก้า ห้า หนึ่ง เป็นห้า ลบกันเหลือสี่ ใส่ไว้หน้าเลขสาม ห้า คูณอะไรได้สี่สิบสาม ห้า แปด สี่สิบ ลบกันเหลือสาม ใส่สามไว้หน้าเลขเจ็ด ห้า คูณอะไรได้สามสิบเจ็ด ห้า เจ็ด สามสิบห้า ลบกันเหลือสอง ใส่สองไว้หน้าเลขห้า ห้า คูณอะไรได้ยี่สิบห้า ห้า ห้า ยี่สิบห้า ลงตัวพอดีเลยนะคะ เพราะฉะนั้นจำนวนตัวเลขในช่องว่างที่หายไปก็คือ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า นั่นเองและพบกันใหม่ชั่วโมงหน้านะคะ